สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะป้าบัวทำแปลงไว้เมื่อวานนี้ค่ะ แปลงไว้ปลูกข่าค่ะ อยู่ข้างกำแพงนะคะ เพราะว่าข่านี่จะอยู่กับเราหลายปี ต้องปลูกไว้ไม่ให้เกะกะค่ะ อันนี้เป็นดินเก่าด้วยแล้วก็ต้นกล้วยค่ะ ต้นกล้วยป้าบัวมาสับใส่เนาะเพื่อเป็นปุ๋ยในวันข้างหน้าแล้วก็ทำให้เย็นค่ะนี่ค่ะ แล้วก็เศษอาหารค่ะ นี่ ข่า ป้าบัวก็ให้ พ่อบ้านขุดข่ามาให้ดูขุดข่ามาให้ป้าบัว <laughs> นี่ค่ะ เป็นข่าแดงค่ะ ประมาณนี้ค่ะนี่ สวยไม่สวยแล้วก็ปลูกไปค่ะนี่ แล้วก็รดน้ำเนาะเดี๋ยวก็งอกขึ้นมาเองค่ะ เป็นข่าแดง ดู บอกให้ขุดมาสวยๆหน่อย นี่ประมาณนี้ค่ะ แล้วป้าบัวก็ซื้อดินมาเนาะดินป้าบัวซื้อมานะหมดแล้ว เอ้ยไม่ใช่ดินที่ป้าบัวเพาะ เอ้ย หมักไว้นะหมดแล้วโอ้ยพูดผิดพูดถูก เนี่ยค่ะป้าบัวก็ซื้อดินมา โรยเลยค่ะ อันนี้เป็นดินเพาะนะคะ อันนี้ดินเพาะ เราก็ซื้อบ้าง หมักเองบ้างค่ะ อันนี้เป็นดินปลูกจะเป็นแบบนี้ โอ้ ดินผสมเอาประเดี๋ยวประดาว <laughs> ไม่ใช่ดินหมักเนาะ เราไม่มีเนาะเราที่ป้าบัวหมักไว้มันหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ หมักเองดีที่สุดค่ะดินนี่หมักเองดีที่สุด ซื้อเขาก็ อย่างนี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะ ป้าบัวก็จะทำแบบนี้เนาะ ปลูกข่า ไม่ยาก ฝั่งนี้จะหามาปลูกใหม่ค่ะ คือหาข่ามาปลูกใหม่ เนี่ยค่ะ ข่าแดง ป้าบัวก็จะทำแบบง่ายๆแบบนี้ เดี๋ยววางก่อนแล้วเอาดินกบ แบบนี้แล้วก็เอาดินกบค่ะ เนี่ยค่ะ ปกตินี่ขานี่วางไว้เขาก็งอกอยู่แล้วค่ะ อันนี้เดี๋ยวหามาปลูกใหม่ อันนี้เอาไว้ใส่ต้มไก่ เอาไว้ใส่ต้มไก่ กบเลยค่ะ กบเลย เนี่ยค่ะ ปลูกข่าได้แบบนี้ก็จะดีมากค่ะ นี่ อันนี้1 หน่อ 2 หน่อ 3 หน่อ แล้วก็หัวไม่อ่อนไม่แก่ หัวสมบูรณ์ค่ะ นี่ค่ะ ปลูกเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ รดน้ำทุกวัน รดน้ำทุกวัน รดน้ำให้ชุ่ม นี่ค่ะ รดน้ำแบบนี้ให้ชุ่มเลยค่ะ ดินยุบลงไปแล้วก็เสริมใหม่ค่ะ ดินยุบลงไปแล้วก็เสริมค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ วันนี้ป้าบัวก็ปลูกข่านะคะ ปลูกข่าไว้ต้องปลูกไว้ ให้เป็นที่ไม่ให้เกะกะ เพราะว่าข่านี่จะอยู่กับเรานานหลายปี แล้วก็กินข่าก็กินทีละกอค่ะ ไม่งั้นก็ หมดเลยค่ะ ถ้ากินหลายกอนี่เขา จะสูญพันธุ์ไปพร้อมๆกันเลย กินหมดไปทีละกอละกอแล้วก็ปลูกไว้ใหม่ บ้านป้าบัวนี่กินหมดเลยไม่ได้ปลูกก็เลย ไม่มีขาเลยค่ะในข้างบ้านนี่ไม่มีขาป้าบัวก็ซื้อทีละ20 20ทีนี้ป้าบัวก็ อยากปลูกค่ะ ปลูกไว้กินเองเนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเขาแตกรากลงไปแล้วเนาะมีหน่อขึ้นมาแล้วก็เอาดินกบอีกค่ะ ค่ะป้าบัวก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้ป้าบัวขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ปิดก่อน